ค่ะ ก็มา Good Morning กันนะคะ ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ ก็คือเวลาที่ออสเตรเลียตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งเนอะเวลามันจะเร็วกว่าที่ประเทศไทยนะคะ ประมาณ สาม ชั่วโมง แต่บางคนที่ประเทศไทยอาจจะนอนหลับอยู่ก็ได้ แต่ที่ยุโรปเขาก็จะสลับเป็นตอนกลางคืนเนอะ ก็พี่จุไรวันนี้ก็จะมา นำเรื่องกฎแห่งจิตวิญญาณนะคะ ของจิตวิญญาณ สวัสดีค่ะ ที่เข้ามาชมนะคะ ก็คือแบบกฎแห่งจิตวิญญาณที่แบบจุไลได้เรียนรู้นะคะ ก็จะมาจาก ที่ออสเตรเลียจุไลก็ได้เข้ากลุ่ม Evidence นะคะเขาเรียกว่า Afterlife Evidence ของ Victor Samit นะคะ มีหลักฐานอ้างอิงจริงนะคะ ใครสามารถเข้าไปกดดูใน Facebook และก็ในเว็บไซต์สามารถมีได้นะคะ เขาก็จะบอกถ้าใครสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้ เขาก็จะ บอกแล้วก็มีวิดีโอให้ดูว่ามันมีความแตกต่างยังไงกับ Afterlife กับชีวิตหลังความตายที่ประเทศไทยนะคะเนี่ยจุไลก็ได้ศึกษานี้เพราะว่าของที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีกลุ่มจอยนะคะ เดี๋ยวกดให้ดูก็จะเป็น ก็จะเป็นลักษณะนี้เป็น evidence นะคะ Afterlife จะประมาณนี้นะคะ แต่มันกลับหัวเดี๋ยวจุไลก็เขียนไว้นะคะ by Victor Samit นะคะ เป็นกลุ่มก็มีลูวิสที่เป็น medium ที่เขาเป็นเพื่อนของจุไลแล้วก็มีอังกฤษมีแบบ World Wide Web หลายๆประเทศนะคะ เป็นกลุ่มที่ศึกษา ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกฎวิญญาณ เกี่ยวกับจิตวิญญาณ คนที่แบบหลังความตายตายแล้วไปไหน เสร็จแล้วมันก็จะมีข้อมูลจากคนที่เขาเสียชีวิตแล้วเขาฟื้นขึ้นมานะคะ เขาก็จะมาบอกให้ฟังว่าเขาไปพบอะไรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็น evidence evidence ซึ่งอยู่ในกลุ่ม จุไลก็อยู่ในกลุ่ม Afterlife อันนี้นะคะ ก็จะมีลูวิส ก็จะมีคุณหมอมติด้วยนะคะ ที่เมืองไทยก็มีจุไลนะคะ ที่เป็น member ในนี้ก็เยอะอยู่นะคะ จุไลก็คือไปโพสต์ในเฟซส่วนตัวจุไลมาเทลเบเนเดตโตเนาะใครก็ไปตามอ่านได้ถ้าสามารถอ่านภาษาไทยได้ หรือว่าจุไลก็อาจจะมานำมาแปลให้นะคะ คือเป็นเรื่องๆไปนะคะ แต่ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมได้นะคะ จุไลก็จะ เข้ามาพยายามทำจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นออกกำลังกายไป หรืออาจจะพักผ่อนเนาะ ก็คือเรื่องของชีวิตหลังความตายนะคะ Afterlife Evidence เนี่ยมันก็จะมีหลักฐานต่างๆ ที่หมอเป็น medical นะคะ เป็นหมอต่างๆที่เขาอยู่ คืออยู่กับคนไข้ที่แบบก่อนเสียชีวิต หรือว่าแบบอาจจะแบบช่วงที่ยังไม่ตายก็คือเขาก็มีชีวิตกลับขึ้นมาใหม่ เขาก็มาเล่าให้ฟัง มีพยาบาลที่แบบจุไลก็ทำงานสายพยาบาลทำงานด้านรังสีการแพทย์นะคะ เอ็กซเรย์ ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ ทุกอย่างนะคะ ที่ เมืองไทย เสร็จแล้วมาอยู่นี่ก็ทำทางด้านกายภาพชีวิตเราก็ไม่หนีเกี่ยวกับกฎวิญญาณก็ได้เจอคนตายตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเพราะว่าเหมือนกับเราเขาเรียกพระเจ้าส่งให้เรามาเกิดเนอะเพราะว่า อยากให้บอกให้รู้ว่าจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาที่จุไรพูดพระเจ้าพระเจ้าหลายคนถามอ่าจุไรเปลี่ยนศาสนาแล้วเหรอจริงๆมันมันอ่าไม่เกี่ยวกับศาสนามันเกี่ยวกับตัวเรานะคะว่าเราแบบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแค่ไหนนะคะศาสนาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราถูกอบรมสั่งสอนมาทุกศาสนาจุไรเชื่อว่าดีหมดเลยแต่ที่จุไรพูดถึงก็คือพระเจ้าของจักรวาลเพราะว่าเราเกิดมาพระพุทธเจ้าเกิดมาพระเยซูเกิดมาพระอัลเลาะห์เกิดมา ทุกคนเกิดมาก็จะมาเจอต้นไม้อยู่แล้วมีนกมีทุกสรรพสิ่งเป็นจักรวาลเกิดขึ้นมาแล้วไล่ ล้อมรอบตัวเราโดยไม่มีใครไปปลูกสร้างไว้ถูกไหมนั่นก็คือพระเจ้าของจักรวาลท่านได้แบบทำจัดสรรไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วท่านนะคะที่จุไลก็ได้เรียนรู้มาแล้วก็เรียนรู้กับตัวเองก็คือที่จุไลได้ปฏิบัติมานะก็เอามาถ่ายทอด แล้วก็มีองค์ความรู้ประกอบต่างๆหนังสือต่างๆนะคะที่จุไลได้ศึกษาได้อ่านเนี่ยก็ก็ก็มันมีความเห็นเดียวกันว่าก็คือพระเจ้าผู้สร้างจักรวาลเนี่ยท่านก็แบบส่งให้พวกเรามาเกิดส่งจิตเราที่เป็นพลังงานนะคะคุณก็จะเกิดมาคุณก็มีเขาเรียกว่าอะไรบันทึกไว้นะคะว่าคุณจะมาทำอะไรอย่างพระพุทธเจ้าเขาก็มาเกิดนะคะก็คือเราจิตดวงเดียวกันหมดเลยพระพุทธก็คือพระเจ้าส่งมาก็มีพระพุทธเจ้าเกิดมาก็จะมาเจอโลกนี้แล้วท่านก็มีท่านก็ลงบันทึกไว้ว่าท่านต้องการจะมา ตรัสรู้นะคะเพื่อเปลี่ยนโลกเปลี่ยนมนุษย์เปลี่ยนชีวิตคนเปลี่ยนชีวิตท่านท่านก็ได้ทำสำเร็จถูกไหมคะอย่างพระมหากษัตริย์ของเรานะคะท่านก็ได้ออกมาทำหน้าที่ของท่านได้สำเร็จทุกๆคนจะมี plan ออกมาแล้วว่าเกิดมาจะมาทำอะไรนะคะ ของจุไลก็มี plan มาแล้วว่าเออจุไลก็อยากมารู้อยากมาเจออยากมา ช่วยคนให้เขาเห็นเหมือนเราเพราะบางคนเขาอาจจะไม่เชื่อเขาไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดเราได้เข้ามารู้เราได้ทำในสิ่งที่เราต้องการเราเกิดมาเนี่ยเราต้องการทำสิ่งนี้ช่วยเหลือคนนี้ให้สำเร็จจุไลอยากช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องของเราให้มีความสุขเนาะจุไลก็ได้ทำเพราะเราก็จุไลเกิดมาจากศูนย์มาจากครอบครัวที่แบบไม่มีเงินสักบาทค่ะสมัยเด็กๆแต่จุไลก็ เชื่อว่าเออเงินเนี่ยสามารถหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนรมิตได้จากตัวเราเพราะตัวเราคือทรัพย์สินของทุกสิ่งทุกอย่างตัวเราแพงที่สุดตัวเรามีค่าที่สุดนะคะทุกๆครั้งที่เราแบบเออไม่ได้แบบดูแลตัวเองไม่ออกกำลังกายไม่อะไรเงี้ยก็คือมันก็จะแบบเหมือนเราไม่ได้ดูพระเจ้าในตัวเราของเราเนี่ยค่ะ ก็คือจะเล่าให้อ้างอิงไปถึงว่าของวิกเตอร์ที่จุไลได้อยู่กับ medium มานะคะที่ออสเตรเลียเนี่ยก็คือช่วงที่เขาแบบ จากไปโลกนั้นไม่มีศาสนานะคะไม่มีศาสนาพุทธศาสนาไม่มีอะไรภาษาก็ไม่มีภาษา อะไรเลยเราเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะก็คือแบบเราก็สามารถทางสามารถถ่ายทอดมาแล้วฝันไปใช่ไหมคะเราใส่ทอดเราถ่ายทอดแบบนั้นนะคะถ่ายทอดทางจิตทางสื่อออกมาคุณอยากได้อะไรเหมือนจิตที่เราคิดเอาเราอยากได้ขนมเค้กนะเดินไปเจอเนี่ยเราก็ได้ไปเจอร้านขนมเค้กเราก็ได้ซื้อก็คือเหมือนแบบนั้นเมื่อเราตายไปจิตเราก็ไปนะคะร่างกายเราก็ทิ้งไว้ที่นี่ถูกไหมคะจิตเราไปเราก็จะมี ทุกศาสนาทุกประเทศอะไรเจอกันอยู่อยู่ข้างบนนั้นเลยนะคะก็คือจะบอกว่าเราก็ไม่ต้องกลัวเหมือนเรา รถที่เราเปลี่ยน ที่มันแบบเก่าแล้วเราทิ้งไปขายไปมันก็แบบไม่เหลืออะไรเหลือแต่ความว่างเปล่าเนอะจุไรก็ได้ศึกษาของดรโจดิสเพนซาด้วยก็คือแบบหลายๆศึกษาหมดเลยศึกษาอยู่ในกลุ่มจิตจักรวาลศึกษาหลายๆเรื่องนะคะก็มีทั้งเรื่องต่างดาวอะไรด้วยแต่จุไรก็ต้องแบบใช้เวลาเนอะแต่ตอนนี้ก็คือชอบเรื่องจิตคืออยากจะมาบอกให้เรารู้ว่าจิตของเราทำอะไรคิดอะไรอ่ะมันจะได้แบบนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็อยากให้ทุกคนทุกคนคิดในสิ่งที่เราต้องการปรารถนาเนี่ยอย่างจุไรต้องการในสิ่งที่แบบเราเราอยากอยากมีบ้านที่สวยงามนะตอนตอนเด็กเราก็ไม่ได้มีบ้านอาศัยญาติอยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็คิดมาเรื่อยๆคิดมามันพระเจ้าก็จัด สร้างสรรค์มาคือให้มาเจอมาอยู่ออสเตรเลียก็เมื่อก่อนก็เช่าอยู่เนาะ ย้อนกลับไปเมื่ออ่าน่าจะห้าปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็ดูเอกสาร magazine ดูทุกวันค่ะดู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 ไปไหนก็ดูเพราะชอบไงเจอบ้านเขาให้ไป inspection แล้วก็ไปดูไปดูไปดูก็คือแบบพระเจ้าก็จัดสรรเอ้ยเชออยากได้นักใช่ไหมโยนตุ้มตุ้มมาเลยสามหลังเนี่ยก็คือแบบ อยากได้อะไรมันได้อย่างนั้นก็คือก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนตัวเปลี่ยนชีวิตใหม่ว่าเราจะไม่ไปคิดลบกับใครนะคะเพราะว่าทุกสิ่งมันเป็นจักรวาลอยู่ในวงกลมวนไปวนมาเนี่ยเหมือนอยู่ในบ้านเรานะคะพลังงานเราด่าคนนู้นด่าคนนี้มันก็อยู่ในบ้านอยู่ที่ทำงานจิตเราไปว่าคนนู้นคนนี้มันก็หมุนกลับมาหาเราทำให้ชีวิตเรายิ่งแย่ลงแย่ลงนะคะถึงเขาจะไม่ดีเราก็ไม่ควรจะไปตัดสินของใจให้เขาเพราะเขาคือตัวของเขาเองถูกไหมคะ ก็คือวันนี้จุไลก็เลยมาอยากมาบอกว่าหลักฐานที่จุไลได้แบบได้ใช้ได้ติดต่อกับพ่อแม่ติดต่อกับพี่น้องของเรากับญาติที่ญาติญาติก็มาเยอะค่ะเพื่อนอะไรเงี้ยทุกทุกจิตวิญญาณนะคะเราจะสื่อกับคนที่เรารู้จักนะคะท่านก็จะมาคุยมาอะไรกับเรานะคะเราก็สามารถที่จะพูดได้แต่จุไลก็ไม่ได้เก่งระดับที่เป็นมีเดียมระดับเหมือนลูวิสเพื่อนของจุไลเนี่ยเดี๋ยวจะเอาหนังสือมาให้ดูพรุ่งนี้นะคะเขาเขาเขียนหนังสือสองเล่มเขาก็ให้จุไลไว้นะคะ แล้วก็มีเป็นวิดีโอด้วยแต่วิดีโอก็ไม่ได้เปิดดูคนเดียวเพราะว่ากลัวนะคะก็คือในช่วงที่เราไปอีเวนต์กับลูวิสประมาณชั่วโมงเนี่ยก็ลูวิสก็จะ connect กับ spirit spirit ก็คือแบบจิตที่เขามาเขาต้องการจะสื่อเขาต้องมีพลังงานแรงกล้าถูกไหมคะเขาก็จะมาสื่อหาญาติคนนั้นอุ้ยฉันมีอะไรอยู่ตรงนั้นมีเงินซ่อนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะมาบอกนะเนี่ยก็ทำให้แบบจุไลก็ได้รู้ด้วยคือช่วงที่ทำนะเขาก็มีสมาธิลืมตานะคะเขาไม่ได้คือแต่ช่วงที่ติดต่อเขาจะหลับตาพอหลับตาก็คนนู้นก็จะเข้ามาคนนี้ก็เข้ามาเหมือนเราเป็นครูเนอะ คนนี้อยากจะถามเขาก็จะเข้ามาแต่เราสื่อทางจิตเนี่ยก็คือแบบเห็นไหมวิเศษมากเลยจิตเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายทุกอย่างเลยถ้าเกิดเราพัฒนาจิตมาแล้วเนี่ยก็คือแบบ ง่ายมันง่ายง่ายทุกอย่างทุกอย่างง่ายที่สุดคือเราแค่มีความสุขสนุกสนานนะคะอย่างจุไลเนี่ยก็คือแบบทำธุรกิจก็ทำไปนะคะแต่ว่าเราทำแบบสบายใจไม่อยากทำแบบความเครียดเมื่อก่อนเครียดเอ้ยฉันจะทำยังไงให้แบบสำเร็จอะไรเงี้ยก็คือเราปล่อยวางสบายๆทุกอย่างก็จะสำเร็จได้นะคะก็คือเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อเรื่องแบบจิตวิญญาณนะคะที่แบบ ของ Afterlife Evidence เนี่ยจุไรก็อาจจะแปลมาเป็นภาษาไทยมาค่อยๆบอกทีละเรื่องละเรื่องไปนะใครสนใจได้เข้ามาเรียนรู้เนาะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราเราต้องเชื่อก่อนนะคะเชื่ออย่างสุดหัวใจก่อนนะคะในทุกเรื่องเรื่องเนี่ยถ้าเราเชื่อเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามที่เราต้องการเราได้เรียนรู้เราอยากเรียนรู้เรื่องนั้นก็จะพระเจ้าจะจัดสรรมานะก็จะย้อนกลับไปที่แบบเราทุกคนเกิดมาก็เจอพระเจ้าจักรวาลแล้วจุไรจะเรียกพระเจ้าได้อย่างแบบมั่นใจนะได้อย่างแบบเรียกพระบิดาอะไรเงี้ยได้อย่างมั่นใจเพราะจุไรได้เรียนโค้ชของโค้ชตุ๊กตาโค้ชโจมานะคะหลายหลายคอร์สอยู่เนี่ยก็ทำให้แบบเราแบบแบบเรายิ่งเรียนยิ่งมั่นใจค่ะจุไรก็มั่นใจว่าเออใช่เราเรียกพระเจ้าเลยอะไรเกิดขึ้นก็คือพระเจ้าแล้วเราก็มีพ่อแม่ที่เขาแบบเราเป็นพลังงานมาเกิดเราต้องการมาเกิดกับพ่อแม่คนนี้เนอะเราก็มาเกิดแล้วจุไรก็เหมือนแบบมีเหตุการณ์ว่าแม่ของเราอยู่ได้กับเราอยู่กับจุไรได้สิบปีท่านก็จากไปท่านก็มีเหตุของท่านที่จะต้องไปเนาะแล้วจุไรเดี๋ยวว่าเรามาเล่าเรื่องของแม่ด้วยที่ช่วงแม่ว่าทำไมแม่เสียชีวิตนั้นก็เกี่ยวกับพลังงานจิตด้วยแล้วก็พ่อก็อยู่กับจุไรสักยี่สิบสี่ปีแต่จุไรไม่ได้อยู่กับพ่อไงจุไรพ่อจะอยู่กับอีกครอบครัวหนึ่งเนี่ยก็ถึงให้เราแบบไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อะไรเงี้ยก็คือมันเหมือน เหตุการณ์สถานการณ์ที่ทำให้จุไรได้มาอยู่เมืองไทยเสร็จแล้วจุไรก็มีเหตุการณ์สถานการณ์จุไรชอบอยู่ ชอบคือไปดูภาพของชาวต่างประเทศยุโรปอะไรออสเตรเลียเห็นแล้วชอบเห็นเด็กฝรั่งชอบเจอวิ่งใส่พูดก็ไม่เป็นอะไรเงี้ยชอบคือเหมือนแบบเอ้ยเราชอบชอบพอสักวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์สถานการณ์จุไรก็ได้มาเที่ยวที่ออสเตรเลียไปหลายหลายรัฐอยู่นะมาเที่ยวพักผ่อนช่วงที่เรามีความเครียดความทุกข์เนาะเราก็ออกมาพักผ่อนอะไรเงี้ยก็ทำให้มีเหตุการณ์สถานการณ์ให้เราดึงดูดเรามาเจอแฟนเราเรามาเจอคนที่ต่างประเทศถึงแม้แบบมาเทลเขาอยู่ที่อิตาลีเนาะแต่ว่าเขาเกิดที่ออสเตรเลียเขาอยู่ได้ห้าปีเขาก็ย้ายไปอยู่อิตาลีก็มีเหตุการณ์สถานการณ์ให้เรามาเจอกันนะคะคือแบบเราก็ไม่ได้คิดเรื่องคือจุไรปล่อยวางไม่เอาไม่มีแฟนแล้วอะไรเงี้ยคือคือปล่อยวางคือฉันจะทำงานดูแลลูกอะไรเงี้ยมันก็มีเหตุการณ์สถานการณ์ส่งมาให้เราเองอะค่ะเราก็แบบมีมีแบบสามีที่ดีที่สุดเลยในโลกจุไรมีเหมือนแบบมากกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งมากกว่าทรัพย์สินเงินทอง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่จุไรแบบได้แฟนคนนี้มานะก็ต้องขอบคุณเขาตลอดเวลาเลยเขาให้แบบทุกสิ่งทุกอย่างแบบ เราได้รับแบบโอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบขนลุกเลยนะคะก็วันนี้ประมาณเท่านี้เนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะขอให้ทุกท่านแบบ แค่ทำตัวให้มีความสุขไปแต่ละวันเนาะอย่าไปนึกถึงปัญหาเนี่ยชีวิตเราก็จะมีความสุขได้นะคะดูแลสุขภาพตอนนี้หน้าหนาวออสเตรเลียนะคะขาสั่นเลยค่ะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ